909ขอนิดนึงขอนิดนึง
นิดนึงที่กูให้หมดตัวแล้ว
ข้าวจานหนึ่ง
เพราะผมก็จะได้เร่งทำอาวุธด้วย
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
ภาพจำ
ท่าเดิมท่าเดิมท่าเดิม
นี่นะไม่ต้องพูดอะไร
นี่คือบ๊อบเหรอ
ไม่ต้องพูดอะไรกูพูดเอง
อ๋อโอเค
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ผมยิงข้างหลังครับผมกลัวเดี๋ยวเขาซัด
ย้ายที่อยู่เธอกูขอแล้วย้ายที่อยู่เธอ ย้ายที่อยู่เธอ
เงียบเงียบครับทุกคนเงียบนะครับ
อยากจะมาขอจบจะเลิกแล้วไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วเบื่อแล้ว
ได้ครับ
เพราะอะไรครับ
ก็มันไม่ค่อยสนุกแล้วครับ
มันมีอะไรสนุกครับตีกัน
ก็ได้ตีพวกพี่มันถึงสนุกอะถามแปลก
คือการเจรจาถ้าคนเรามันเจรจา มันเรียกมาคุยมันก็คือคุย
ครับผม
แต่สิ่งที่เราทำมันคือไม่ได้คุยแล้วก็มันเลือกตีในช่วงเวลาที่พี่เพิ่งจบไปอีกครับ มันมีเจตนาชัดเจนว่ามองตอนนั้นพี่อ่อนแอเราถึงเลือกที่จะเปิดถูกปะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าดุยจะเปิดก่อนที่พี่จะตีกับ IVR แล้วแต่แค่ดุยไม่เปิดเพราะดุยบอกว่าดุยเป็นยังไงดุยก็พยายามยั่วพวกพี่แล้วตั้งแต่แบบว่าผมชอบ boxing ครับแต่พวกพี่ก็ไม่เปิดดุย วันนั้นเราบอกเลยว่าดุยยั่วสุดๆพี่ไม่เปิด
แล้วกูฟังแล้วกูหาวะไอ้เหี้ย
แล้วอีกวันหนึ่งพี่ก็ตี
ผมชอบ
ดุยก็บอกเหตุผลตรงนี้ว่า จริงๆที่ดุยตีพวกพี่เพราะว่าดุยไม่โอเคกับการที่พี่ปล่อยให้แก๊งมาแทรกซึมสภา MC ของเรา
แก๊งแทรกซึมอะไร
เอาเป็นว่าพี่รู้กันไม่ต้องมาถามว่าแก๊งแทรกซึมอะไร ไม่ต้องมาแซงว่าไม่รู้ครับพวกพี่รู้อยู่แก่ใจ ถูกไหม แล้วการที่น้าอุตส่าห์ตัดแก๊งกับ MC ออกจากกันอย่างสิ้นเชิง พี่ดันปล่อยให้แก๊งเข้ามาแทรกซึมความสัมพันธ์ของพวกเรา ถูกไหมเอาเป็นว่าดุยจะพูดแบบไม่หมดเพราะว่าดุยรู้แหละว่าพวกพี่เข้าใจ ว่ามันเรื่องอะไร
ไม่เขาอาจจะรู้ว่าเราไปรับงานมาจากดูไว้ไง
แล้วดุยก็คิดว่าพี่ก็น่าจะรู้ว่าทางดุยก็ได้มาเหมือนกันแต่แค่ไม่เอา ถูกไหมครับ ตรงนี้เลยทำให้ดุยไม่ค่อยพอใจ แล้วก็มันก็เริ่มมีปัญหาเล็กๆน้อยๆระหว่างขับพี่กับขับดุยทีละนิดทีละหน่อย ไม่ว่าจะเรื่องกิจกรรมตอน airdrop ที่บอกว่า ขอของแล้วพวกพี่ก็ไปเอาทั้งที่คุยกันแล้วว่า พวกดุยนี่พวกพี่ก็บอกว่าโอเคพี่แมทคุยกับดุยแล้วแต่พี่แมทไม่ได้คุยกับพี่แองเจิลถูกไหม ทีนี้ เมื่อดุยไปคุยกับพี่แองเจิลแล้วพี่แองเจิลรับทราบแองเจิลบอกว่าโอเค ได้เดี๋ยวคนถือของมาเอามาคืนให้ก็รอไป2 วันก็ไม่คืน จนดุยต้องไป คุยกับพี่ตอนนั้นใน airdrop พี่ถึงจะคืน ซึ่งมันตอนนั้นนะมันช้าไปแล้วเพราะว่า ดุยจะเอากิจกรรมเอารางวัลตรงนั้นอะไปทำกิจกรรมในออกทริป สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้แล้วพี่ก็เหมือนแบบไม่เอามาคืนอะดุยก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรอาจจะแบบ บอกตอนแรกบอกว่าสมองของพี่คนที่เขาถือของมีปัญหาถูกไหม แต่สุดท้ายก็เห็นว่าเขาก็มา airdrop ก็ไม่ได้เอามาคืนนั่นคือประเด็นแรก ไม่ประเด็นแรกนี่ประเด็นแบบที่มันเริ่มแบบไอ้นี่กัน แล้วก็มีอาจจะมีเรื่องบัฟเบิร์บอะไรพวกนั้นอ่ะก็เข้าใจอยู่ มันก็ผิดที่คนของดุยไม่ใช่ว่าดุยไม่ผิด ผิดที่พี่ๆของดุยเขาอาจจะไปบัฟแล้วพวกพี่ไม่พอใจเหมือนกัน ซึ่งพอมันเคลียร์กันแล้วอ่ะ มันไม่รู้ดิ อย่างตอนในเรื่อง Dark Side Peach Side ที่ดุยพูด ในเมื่อดุยขอโทษผู้พี่แล้ว จนดุยกลับมาที่ land ดุยก็มาสงบสติลงให้มันเย็นลงอีก ก็เดินมาขอโทษพี่ตรงเนี้ย อีกครั้งหนึ่ง มันแปลว่าดุยอ่ะเย็นมากแล้วจนดุยแบบ โอเค ดุยอ่ะเสียหน้าได้เว้ยที่จะขอโทษผู้พี่ แต่คนที่ขอโทษอ่ะมันไม่ได้แปลว่าแพ้นะเว้ยพี่ คนที่ขอโทษอ่ะ คือมันเห็นว่าผู้พี่อ่ะมันสำคัญอยู่ ก็เลยมาขอโทษ แต่ผู้พี่ไม่จบ ผู้พี่เอาพวกดุยไปพูดต่อ เรื่อง dark side อะไรพวกเนี้ย ถามว่าดุยรู้ได้ไง คนของดุยได้ยินในโรงพยาบาลครับ ตอนแรกก็ไม่ชัวร์หรอก ทีนี้ พอจะรู้อยู่ว่าคุยกับใคร ก็เลยไปถามอีกคนหนึ่งว่าเออพวกพี่เขามาเล่าจริงไหม สรุปแล้วก็จริง คือพวกพี่ดุยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำอะไรพวกนี้ ดุยไม่เคยใส่หน้ากากใส่พวกพี่นะ ไม่รู้พวกพี่จะแบบว่าไปพูดกันต่อว่าดุยใส่หน้ากากหรืออะไรใส่ ไปบอกว่าดุยไปปลุกปั่นขับเล็กเพื่อให้ ทำอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อให้โหวตผู้พี่ออกจากสภา MC ก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร ดุยจะเอาผู้พี่ออกสภา MC ทำไม
ไอ้เรื่องพวกนี้มึงรู้ได้ไง กูคุยกับคนนี้ครับ
มันมีคนคุย มันมีคนมาคุยกับดุย
ถ้ามันถึงต้องเอ่ยชื่อพี่ก็เอ่ยไปเลยพี่
นี่เสียงคนนี้เสียงคนนี้ที่มันบัฟอะมาเดสัตว์เนี่ยคนนี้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 
คนของพี่ไปคุยกับพี่ไห่
คนนี้
พี่ไห่มาเล่าให้ดุยฟัง เอาเป็นว่าคนของพี่แต่ดุยไม่บอกว่าใคร
ผมจำเสียงได้เมื่อวานอะ คนนี้แหละ
คือดุยพูดตรงๆว่าคนของพี่พูดครับ
พูดจบยัง
ครับผมพูดเลย
ประการแรก
ครับ
การที่ผมจะไปทำอะไรระหว่างแก๊งเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลของผม
เฮ้ยมันควักว่ะ
ผมมีเหตุผล
ควักทำไมก่อนควักทำไมก่อน
ไอติมควักนะ
แล้วก็
น้อง
อันดับที่สอง
ไอ้เอ้ย
อันดับที่สองเรื่อง airdrop
ครับ
ก็คือนั่นก็อันนั้นไม่รู้ถูกไหม กล่องเตรียมอาวุธก็ยังอยู่ครบ เพราะฉะนั้นผมก็กะว่าจะเอาไว้ทำกิจกรรมหน้า อันนี้ก็คุยกันแล้วถูกป่ะ
ครับผม
ส่วนเรื่องการบัฟพวกคุณเป็นคนบัฟก่อนนะ เมื่อวันนั้นคนของผมได้ยินได้ชัดเจนเลยว่า มาดิไอ้สัตว์ อย่างนี้
หมายถึงตอนที่ตีกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ดุยครับดุยพูดเอง
อืม
ครับผมดุยยอมรับ
เพราะงั้น ถ้าเกิด ใช่ เพราะฉะนั้นจะมาโทษไม่ได้ว่าพวกพี่เป็นคนบัฟ
ไม่ได้ดุยไม่ได้โทษพวกพี่เลย
ไอ้เรื่องบัฟกันตอน
พี่ดุยคุยเองไม่เป็นไร
เหตุการณ์ครับ
ตอน airdrop
พี่สกี
ขอ
ดุยพูดเองไม่เป็นไร
ขอโทษครับ
อืม
คือดุยยอมรับว่าดุยบัฟดุยก็บอกว่าเออพี่ก็บัฟมาดิก็บัฟมาดิ
ใช่ผมจำเสียงได้ผมจำเสียงได้ เพราะว่าผมตกใจ
แล้วดุยว่าผู้พี่ตอนไหนว่าผู้พี่บัฟดุยดุยไม่ได้ว่าครับดุย ที่ดุยพูดคือดุยพูดประเด็นทั้งหมดที่ดุยไม่พอใจพี่จำได้ไหมเนี่ยว่าดุยพูดเรื่องอะไรบ้างครับ ที่ดุยไม่พอใจ คือไอ้ส่วนที่ดุยผิดดุยยอมรับได้ครับพี่
ปั่นจัดเลย
อืม
แต่ส่วนที่พี่ผิดอ่ะพี่ยอมรับไหม
และไอ้ส่วนที่เองบอกว่า dark side เนี่ย ตอนที่เองคุยกับพี่ตอนนั้นตอนที่หน้าสภาเนี่ย เองพูดว่าอะไร เองพูดขอโทษในเรื่องอะไร คือเองพูดแค่บอกว่างั้นผมก็ขอโทษด้วยครับ ที่บางทีคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
ดุยไม่ได้บอกพวกพี่เป็น dark side นะ ถ้าพวกพี่ฟังดีๆ ดุยพูดว่าพวกดุยเป็น peace side ครับ ไม่ใช่ dark side แล้วพี่นีแกนก็พูดว่า แล้วพวกพี่เป็นหรอดุยก็เลยบอกว่าแล้วพวกพี่เป็นไหมครับ
อ่ะ
ใช่ไหมครับ
เจตนามันก็คือเหมือนกันปะล่ะ
ไม่ใช่ครับ ดุยไม่ได้ว่าเลยดุยจะบอกว่าดุยเป็น peace side ครับ ก็เลยมาคุย ในเมื่อแล้วคราวเนี้ยพี่ก็มาตอนสุดท้ายพี่นีแกนก็พูดว่าไอ้ดุยที่เองพูดว่าพี่เป็น dark side อะพี่ไม่โอเคนะดุยก็เออไม่อยากให้มันมีปัญหาดุยก็เลยขอโทษ แต่จริงๆอ่ะดุยไม่ได้ว่าเลยครับ มันเป็นการเหมือนที่พี่คิดไปเองว่าดุยว่าด้วยซ้ำ
อืม
ซึ่งเราไม่ได้ปักปำหรือเอ่ยชื่อ หรือได้กล่าวถึงนะครับ
ก็คือตัวนั้นมันก็มีแค่พวกพี่ไหมล่ะ หรือจะให้บอกว่าสภาเหรอ เป็น dark side
ไม่ใช่ครับ การที่ดุยเปรียบเปยว่าเป็น peace side ไม่ใช่ dark side มันไม่ได้แปลว่าต้องมีบุคคลอีกคนหนึ่งเป็น dark side ครับพี่
ว่า
แต่ดุยแค่ยืนยันเฉยๆว่าดุยอ่ะเป็นฝั่งนี้นะไม่ได้เป็นอีกฝั่งหนึ่ง
สาม
อืม
พวกพี่อาจจะคิด
เขาเอา ค้อนเปิดหัวชาวบ้านเขา
อันนั้นก็อาจจะเดือดแล้วอะครับ โอเคไหม
ก็คือตอนนั้นคือยังเคลียร์ไม่จบเลยไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ
ก็ไม่มีคำตอบมาให้สักทีครับ
ก็2 วันแล้วนะครับพี่ไอ้เรื่องที่
2 วันมัน
คนของพี่ยิง
48 ชั่วโมงนะ
คนของดุยอะถูกไหม
ขออนุญาตพูดนิดนึงครับ
ครับผม
อ่ะพูดมา
ตี 2โจ๊กก็อยู่มันไม่ถามโจ๊กครับ
ตี 2
อ้าวก็ทาง
พี่ครับ
รองประธานเขาบอกว่าจะไปคุยกับโพส
ทำไม
ใช่ครับ
เปกให้เอง
ครับ
พี่ต้องถาม
ก็นี่ไงผมถามไง
ฟัง
ตอนที่โจ๊กมันยังอยู่อะทำไมไม่ถามทำไมไม่มาคุยกันหลังจากที่
ลุงแหลมพูดอย่างนี้เพราะว่าลุงแหลมคิดว่าพวกดุย
ถามก่อนต้องถามก่อนต้องถามก่อน
กลัวโจ๊ก
ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าตัวโจ๊กที่ลุงถามก็คือเล่น airdrop เสร็จแล้วก็คุยกันเรายังมีการคุยกันอะไรกันปกติ แต่ทำไมหลังจากที่ทุกคนไปกันหมดแล้วเหลือกันไม่กี่คนถึงมาเปิด
ไม่ได้ไปกันหมดเลยครับ
ลุงครับงั้นผมขอพูดครับ
อืม
ตอนที่ผมมาคุยอ่ะพี่แมทบอกว่ารอโจ๊กมันมาถูกไหมครับ
อืม
แล้วโจ๊กก็มาแล้ว2 วันก็ยังไม่ได้คำตอบถูกไหมครับ
ช่วงระหว่างนั้นคือพวกผมทำอะไรอยู่ครับ
เออ
อ่ะผมไม่รู้ครับ
พี่ครับ
แค่ต้องการ
ผมก็เปิดกับ AVR ไหม
เข้าใจพี่มีเวลาตีคนอื่น แต่พี่ไม่มีเวลาคุยเรื่องนี้ให้ดุยแค่ถามเด็ก
ผมจะมีเวลาที่ไหนแล้วครับ
แค่ถามเด็ก
เออจะมีเวลาที่ไหนล่ะ
พี่ว่า แค่นี้มันใช้เวลา
คือผมคุยกันแล้ว
น้อยมากนะพี่
คือว่า
ตีกับมึงไม่ได้เอาสนุก
มันยัง
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเอาเนี่ยอะไรอ่ะมาดิอะไรมึงทำไมกางเกงอะไร
เฮียอย่างนี้ไม่ต้องคุย
ลบก่อนลบก่อน
เออ มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เก่งเหรอฮะมึงเก่งเหรอ
มาดิ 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 เก่งเหรอ มึงเก่งเหรอ
ตายไปโง่
ไม่ต้องพูด
ไงไอ้เหี้ยโดนเจลลี่แทงตายเหลือจะเชื่อ
จะล่วงแล้ว
โอ้ย เออสวย
ตายเลยโง่เหี้ย
อมเลย
ตายตาย
กูว่ากูจะคุยกับสันติแล้วนะ
โง่
ไอ้เก่งทหารโดนผมอะแค่นั้นไม่ต้องพูดเยอะ นี่เลยจะเชื่อ แล้วไม่มีใครเอากูสักบาท ไอ้อะไรวะเนี่ย หนูอยู่นี่
ปล่อยแม่งอย่างเงี้ยแหละ
อยู่ไหนลูก
พอแล้วพอแล้ว
หลงทางไหมลูก
อุ้มคือพวกเรา อุ้มคือพวกเรามา
ลุงหนูนี่ สงสารผมเข้าใจขอโทษครับขอโทษครับดังไปใช่ไหมโทษทีฮะโทษที
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเจรจา
อยู่ตรงไหนนะอีกฝั่งใช่ไหม
ขอโทษครับ
Before after ลุง คุยอยากคุยกันได้สองคำ
ไปสมดีเดี๋ยวลุงพาไปส่งโรงพยาบาลดีกว่ากดเคสยัง
ยัง
อะไรวะน่ะ
ไปเลยก็ได้
ไม่รถผมไม่อยู่
หมอมาแล้ว
หมอมาพอดีหมอมาพอดี
ให้หมอแล้วให้หมอแล้ว
หมอฝากด้วยฮะ
ครับ
โหขอโทษครับ ขอโทษครับ
ใครเอารถผมไปไม่รู้
หมอยาวอุ้ม เฮ้ย
หมอมากี่คนแล้วอ่ะ มาเอาเนี่ยแก๊งชุดแดงเนี่ย
ไม่แต่ตอนแรกๆอ่ะตอนที่ผมบัฟเลยเนี่ยผมไม่ได้กดพูด ผมไม่ได้พูด ผมแค่มาตอนหลังๆมาดิเนี่ยได้ เพราะว่าเราตกลงกันแล้วว่าเราไม่บัฟแต่ตอนนี้ก็บัฟก็ไม่รู้ ฟังเพลงกันไหมทุกคน ตึงว่าสั่นหมดเลย นึกว่าจะคุยจบแล้ว แล้วเมื่อกี้ตีกันเฉย